ายงานสรุป case study หรือกรณีศึกษา ซึ่งการดำเนินการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในตำแหน่งผู้อำนวยการ โดยนายวิชิต เหลาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 จากการศึกษาดูงานทั้ง 3 โรงเรียนมีจุดเด่นที่เกิดจากการบริหารงานที่ยอดเยี่ยม และหนึ่งในสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนวัดทับหมัน ที่มีทักษะในการสื่อสาร มีการแก้ปัญหา และการตัดสินใจที่ดี แสดงถึงทักษะทางด้านอารมณ์และสังคมของนักเรียน ดังนั้น การจัดทำ case study ในครั้งนี้ จึงมุ่งไปที่กิจกรรมแนะแนว โดยใช้หัวข้อ การพัฒนาทักษะทางสังคมและอารมณ์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนวัดทับหมันจำนวน 56 คน การดำเนินการ case study ในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อศึกษาทักษะทางด้านสังคมและอารมณ์ของผู้เรียน ประกอบไปด้วย การรู้จักตนเอง การจัดการตนเอง การเข้าใจผู้อื่น การจัดการความสัมพันธ์ และการตัดสินใจอย่างมีความรับผิดชอบ การจัดทำ case study ในครั้งนี้ มีการศึกษาเอกสารงานวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทักษะทางด้านสังคมและอารมณ์ของผู้เรียน ซึ่งประกอบไปด้วย แนวคิด และทฤษฎีการเรียนรู้ รวมถึงงานวิจัยต่างๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ SAR ของโรงเรียนวัดทับหมัน ที่มีข้อมูลที่จำเป็น และเป็นข้อมูลพื้นฐานในการดำเนินการได้เป็นอย่างดี เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินการครั้งนี้ คือแบบสอบถาม ประกอบไปด้วย แบบสอบถามสำหรับนักเรียน สำหรับครู และสำหรับผู้ปกครอง และในส่วนของข้อคำถามจะมีทั้งหมด 10 ข้อ โดยมีการศึกษาทักษะดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เป็นการศึกษาทักษะการรู้จักตนเอง ข้อ 3 และข้อ 4 เป็นการศึกษาทักษะการจัดการตนเอง ข้อ 5 และข้อ 6 เป็นการศึกษาทักษะการเข้าใจผู้อื่น ข้อ 7 และข้อ 8 เป็นการศึกษาทักษะการจัดการความสัมพันธ์ และข้อ 9 ข้อ 10 เป็นการศึกษาทักษะการตัดสินใจอย่างมีความรับผิดชอบ การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้แบบสอบถามความคิดเห็น เป็นการเก็บรวบรวมในรูปแบบของออนไลน์ โดยใช้ Google Form ทั้งในส่วนของนักเรียน ครู และผู้ปกครอง โดยจำนวนครูในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 6 คน ผู้ปกครอง 56 คน และนักเรียน 56 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชาย 32 คน และนักเรียนหญิง 24 คน ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณครูโรงเรียนวัดทับหมัน ที่กรุณาส่งต่อในส่วนของลิงก์ข้อมูล เพื่อให้ผู้ปกครองและให้นักเรียนได้กรอกข้อมูล เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการศึกษาทักษะต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางด้านสังคม และทางด้านอารมณ์ของผู้เรียน จากข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามความคิดเห็น สามารถนำมาหาค่าเฉลี่ยและแปลความหมาย ทั้งนี้ทั้งในส่วนของครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถแปลความหมายไปในทิศทางเดียวกันก็คืออยู่ในระดับเห็นด้วย โดยค่าเฉลี่ยของครูอยู่ที่ 3.98 ค่าเฉลี่ยของนักเรียนอยู่ที่ 3.82 และค่าเฉลี่ยของผู้ปกครองอยู่ที่ 3.73 ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนวัดทับหมัน ที่อนุเคราะห์ในส่วนของข้อมูล และอำนวยความสะดวกในการทำ case study ในครั้งนี้สำหรับการทำ case study ในครั้งนี้จะเป็นส่วนที่เติมเต็ม ในเรื่องของความรู้และทักษะต่างๆ เกี่ยวกับกิจกรรมแนะแนว และเชื่อว่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้ผมสามารถปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หมดแล้ว